Blind นะ blind tasting ดูว่าฝีมือกูจะถึงไหม ฮะ ระดับไวน์ซอมบี้แซมแล้วเนี่ย มั่วอย่างเดียว สาระ สิบเปอร์เซ็นต์ มั่ว เก้าสิบ จัดไปครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาบอกให้ว่าคืออะไร อาจารย์แกก็กำลังอธิบายอยู่ มา ลุย
มีครับผู้ชายเดี๋ยวตอนจะกลับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
Coffee Break นะครับ ตอนนี้ด้านด้านด้านหน้าของเรามีกาแฟมีชานะครับ แล้วก็พอเย็นนะครับ ก็สามารถ ไป เรียกว่าพักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ ใน session ถัดไปก็จะมีในเรื่องของการ blind tasting ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวสำหรับทุกท่านก็
ขวาขวาคือเมอร์โลถูกต้องไหม
นะครับ
ต้องครับ
อ่า ซ้ายนี่คือคาเบเน่นำ
แคปนำครับ
อ่า เพราะนี่มันกลิ่นเข็มขัดหนังกลิ่นตุตุกลิ่น spice นี่มันกลิ่นหอม ถูกต้องใช่ไหม
ต้องครับผม ตัวนี้ก็จะมาเบอร์ห้านะครับ ก็จะมาจากซาเตเมยองกองครู
ส่วนเบอร์หกจะเป็นตัวมาจากโอเมอร์ดอกครับ
โอเคไหมนะทายถูก
ครับผมเก่งมากเลยครับ
ขอบคุณครับ ไม่เสียชื่อไวน์ซอมบี้แซม เห็นไหมว่าทายถูก